ช่วงแลหน้าประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณต้มแล้วก็คุณง้วนแล้วก็ท่านผู้ฟังนะ
ครับผม
ครับผม แม่เราก็เกริ่นกันไปแล้วนะ
ว่า
สถานการณ์ภายในของ เพื่อไทย
แล้วก็
อ๋อ
รัฐบาล
เป็นยังไงบ้างพี่อืม
อืมเอา เอาเข้าจริงก็แหม นี่ตื่นลืมตาไม่ค่อยอยากจะอยากจะตื่นลืมตาขึ้นมาเลย มันก็เบื่อเบื่อเซ็งๆนะทุกข่าวสารอะไรต่ออะไรความสนใจผู้คนหรือแม้แต่กระทั่งรัฐบงรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็สนใจอยู่แต่กับเรื่องของอะไรที่มันเป็น
อืม
ปัจเจก
นามธรรมเนี่ย
นะมันก็เป็นเรื่องแบบตัวใครตัวมันพรรคใครพรรคมันบ้านใครบ้านมันเพราะอะไรรู้ป่ะคือตื่นมาแล้วพี่เนี่ยพี่หนูนาเนี่ยเจอสภาพเดิมๆมันดูมันก็น่าเบื่อหน่าย
ปัจเจก ครับ อืม
มันเหมือนกับว่าประเทศไทยน่ะคนไทยเนี่ยมันติดกับ
อืม
ติดกับอยู่กับที่มันไม่ไปไหน คือจะสนใจแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะไปไงอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟังแต่ว่าวันนี้อยากพูดในภาพรวมอยากติดติดไว้ให้หน่อย
อืม อืม
ไม่รู้ละใครจะคิดเหมือนพี่หนูนาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้บอกว่าแลเห็นไหมว่าสภาพบ้านเมืองในวันนี้ ไอ้บ้านเมืองที่มันเคยน่าอยู่มันไม่หลงเหลือสภาพที่เราตื่นขึ้นมาแล้วแบบสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสในเอ่อ สังคมที่มันเป็นเอื้ออาทรมิตรจิตมิตรใจมันก็หายกันไปหมดคือตอนเนี้ยคือเอาอย่างตั้งแต่หน่วยเล็กอะไรต่ออะไรมันก็ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันไปทั้งหมดเห็นไหมภาพการเมืองเราก็เห็นนะ
อืม อืม
เอาชนะค้าคานนู่นนี่นั่นว่าโดยการสืบทอดอำนาจไอ้ขั้วหนึ่งก็อยากจะมาปลดออกจากอำนาจอยากจะใส่อะไรต่ออะไรเปลี่ยนแปลงเข้าไปและอย่างดูง่ายๆช่วงเนี้ยฝนตกหนักคุณตุ้มสองวันสามวันก่อนรถลาติดขัด
อืม ครับ อืม
ท้องถนนในกรุงเทพก็กลายเป็นคลอง
โอ้โหน่า
อืม
ผู้คนที่ขับรถนี่ก็บีบแตรไล่กันสนั่นหวั่นไหวหมดคือ
เบื่อ
อืม
ต่างคนต่างคิดแต่จะเอาตัวเองเอาให้รอดว่าคุณจะไปยังไงรถผมรถเขารถท่านจะจะวิ่งไปได้แค่ไหนอะไรยังไงว่ามันมันก็คิดกันอยู่แค่นี้
เออ
แล้วเราก็หันมาดูสิรัฐบาลเนี่ย
อืม
นะ บ้านเราเนี่ยมันพัฒนาประชาธิปไตยมาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานนะคุณตุ้มนะ
อืม
ครับ
ไอเนี่ยเข้ากับช่วงที่ว่าช่วงนี้กำลังจัดงานครบรอบสี่สิบสี่ปีสิบสี่ตุอะไรนะสี่สิบสี่หรือสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดสิ
ฮะ
สี่ เออสิบสี่ปีตุลาอะไรเนี่ยเขาย้อนรอยอดีตเข้าไปอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นว่าตามถนนประชาธิปไตยมันก็ล้มลุกคลุกคลานมาแปดตลอดแปดสิบแปดปีเดี๋ยวก็เดินหน้าเดี๋ยวก็ถอยหลังบ้าง
เออ
อืม
ก็ว่ามีประชาธิปไตยครึ่งวัยเสี้ยววัยหรือบางคนบอกไม่มีเลยมีแต่ประชาธิปไตยจอมปลอมมีแต่ประชาธิปไตยจำแลงมีเผด็จการมาซ่อนแฝงเร้น
อืม
อะไรอยู่ก็ตามเนี่ยคือตกลงแล้วเนี่ยมานั่งคิดๆแล้วบอกเฮ้ยประเทศไทยคนไทยเราเนี่ยแล้วก็คณะผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองตกลงเราจะดีไซน์ประเทศของเราให้มันเดินไปทางไหนกันเนี่ย จะให้มันเป็นยังไงอยากจะให้ให้มันเดินก้าวหน้าเดินไปในทิศทางไหนอย่างประเทศอื่นเขายังมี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 
อืม
มีเป้าชัดเจนนะอ่ะอย่างสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกของเอเชียก่อนแล้วก็ก็เป็นระดับโลกอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ย
อืม
เฮ้ยตอนนี้เรานั่งคิดทำอะไรกันอยู่มันวนเวียนไหม แล้วอย่างพ่อรูปหล่อตาหวานปากพูดดีพูดแต่ว่าเรามียุทธศาสตร์ชาติอยู่ยี่สิบปีที่ทำมาเนี่ยเป็นพิมพ์เขียวเลยคุณตุ้มย้ำแล้วย้ำอีกแต่ก็ถูกปรามาสถูกกล่าวหาบอกให้คุณก็ตั้งแผนทำแผนมาโดยที่ไม่ได้ดูกระแสโลกกระแสโลกเขาเลยเนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยแล้วตกลงว่าไอ้บรรดาสารพัดปัญหาที่หมักหมมซ่อนเร้นแล้วก็เป็นเหตุผลอ้างเอามาไอ้ตอนยึดอำนาจเข้ามาบอกมาจัดระเบียบประเทศใหม่เนี่ย
อ่า
ทำหรือยังไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์รัปชันเรื่องมีสถาบันที่กำลังฮอตฮอตอยู่ตอนเนี้ย
อืม
กำลังเป็นปัญหาระดับนำนำอยู่ปัญหาความขัดแย้งในภาคใต้ในเรื่องความขัดแย้งความอะไรต่ออะไรในเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์หรือปัญหาหนักๆของแต่ละพื้นที่อันเนี้ยมันดูเหมือนเรายังไม่ได้หยิบยกขึ้นมาเลยไหม
อืม
และโดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าที่รัฐบาลเอามาอ้าง เพื่อการอยู่การอะไรว่าถ้าไม่มีรัฐบาลอยู่แล้วจะทำไงคือไอ้สงครามแพร่ระบาดของสงครามโควิดเนี่ยคุณตุ้มสงครามเศรษฐกิจโลกสงครามการค้าอีกอันเนี้ยมันกลายเป็นปัญหาที่มาเป็นเหตุผลที่รัฐบาลใช้ข้ออ้างเป็นข้ออ้างในการที่อยู่ต่อกันไปแบบเนียนๆแต่ก็ไม่ได้ แล้วก็เอาไปเอ่ยอ้างนะคุณตุ้มคุณว่ามัน
ครับ
ก็คงมีคนคิดเหมือนพี่หนูนาอยู่ไหมว่าเฮ้ยการอ้างว่าการทำสงครามกับโควิดเนี่ยจะอ้างเป็นความสำเร็จเป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลเนี่ยก็คงอ้างไม่ได้เต็มปากนะเพราะว่าเพราะว่า
อืม
ต้องนึกถึงคนที่อยู่ข้างหลังคนที่ทำเป็นขุนศึกขุนนักรบเพื่อกล่าวตัวจริงคือพวกหมอพวกพยาบาลซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเอาการเมืองมานำเนี่ยมันก็เป๋ๆแกว่งๆไปสุดท้ายยังกลับตัวได้ก็ไปเอาพวก คณะแพทย์พยาบาลหมอบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาเป็นนักรบแล้วก็เดินเข้าอย่างตรงรูปตรงตรงรอยแต่ก็มันก็น่าอายอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดเราเป็นรัฐบาลเราไม่กล้าเอามาเอ่ยอ้างเอาไปอวดอ้างในความสำเร็จของตัวเองไปฟรีกินแบบนั้นน่ะเราก็ว่ามันก็ไม่แฟร์เท่าไหร่ เอาเถอะเราก็ว่า
อืม
คือเรื่องง่ายๆอย่างเรื่องการปองดองที่มันจะตั้งโต๊ะคุยกันการสร้างคืนสังคมให้มันเกิดความสงบสุขร่มเย็นเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากยากคือมันยากจริงๆหรือว่าถูก ผู้มีอำนาจทำให้มันกลายเป็นเรื่องยากเพื่อว่าจะเป็นเงื่อนไขให้มันเอ่อเอาว่าถ้ามันสงบแล้วก็ตัวฉันจะจะจบไม่มีตกงานไม่มีความสำคัญไม่ได้อยู่ในเกมเอ่อกระดานเกมแห่งอำนาจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
และที่สำคัญตอนนี้คุณตุ้มคนตกงงตกงานก็ยังไม่ได้แก้ไขนะปัญหาที่ห่วงใยที่สุดนะคือปัญหาการสร้างหนี้สิน
ครับ
ที่มันเกินตัวเนี่ย
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นแนวนโยบายหรือว่าเป็นคัมภีร์ที่รัฐบาลลุงตู่จะเคาะออกมาว่าเราจะเดิน ออกจากกับดักความยากจนถาวรเนี่ยออกไปได้ยังไง ทุกวันนี้เรายังก็ไม่ได้เห็นอะไรคือถ้าเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยมันก็อยู่ในสภาพที่รอวันเจ๊งเท่านั้นแหละคือมองพูดเป็นอื่นไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นอยากจะบอกไว้ว่าในภาพของปัญหาเนี่ยไม่อยากให้คนหลงลืมไปดูกับภาพเกมการเมืองไม่ว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะปรับโครงสร้างปฏิรูปพรรคยังไงเขายังคิดที่จะปฏิรูปพรรคเขาเลยว่าจะต้องเอานโยบายมาเป็นตัวนำเดี๋ยวให้คุณทักษิณคิดเขานโยบายเจ๋งๆแล้วเอามาขายให้ประชาชน
อืม อืม
แต่สิ่งที่เราอยู่กับรัฐบาลมาเนี่ยคุณตุ้ม
ครับ
คุณเห็นไหม มันมีแต่เรื่องของการแจก แจก
อ่า
แจกเอาเงินมาจ่ายแล้วก็แจกแล้วก็แจกแต่ว่าคือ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 อย่างนี้นะเราก็คิดแบบคนมีความรู้น้อยๆเนี่ยนะ คือถ้าเปลี่ยนจากการแจกเป็นการจ้างได้ไหมคุณตุ้ม
อืม อ่าฮะ
คำเนี้ยขีดเส้นใต้เลยคือแทนที่คุณจะแจกเงินกันไปเฉยๆเนี่ยคุณเปลี่ยนเป็นการจ้าง การจ้างงานสร้างงานให้มันทำนู่นทำนี่อย่างน้อยเนี่ยเอา แหมมันก็เป็นการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเอาเงินไปสร้างงานให้มันเปลี่ยนเป็นแม้จะเป็นงานชั่วคราวนะจ้างเอาเม็ดเงินไปจ้างเนี่ยมันก็หมุนเวียนและเพิ่มมูลค่าอย่างน้อยมันก็เป็นการสร้างการผลิตถูกไหม
อืม
อันเนี้ยในเมื่อปัญหาเศรษฐกิจในประเทศบอกว่าคุณจะพึ่งพาการส่งออกก็ไม่ได้แล้วมีสงครามการค้ามีโควิดเป็นขวางกั้นคุณจะไปพึ่งพาการท่องเที่ยวหรือก็ยังไม่ได้เพราะพี่โควิดก็ยังไม่อำนวยความสะดวกแม้ว่าพยายามจะย้ำแย้มในการเปิดช่องให้เอาต่างชาติเข้ามาแบบมีเงื่อนไขแบบมีระยะเวลาในการ ควบคุมอย่างเป็นพิเศษมันก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องมา motivate มาหมุนเวียนเศรษฐกิจกันภายในประเทศนี่แหละ มันจะต้อง
อืม
คิดให้มันเป็นรูปแบบแบบเนี้ยคือและที่สำคัญเนี่ยคุณตุ้มเป็นการกู้มาแจกด้วยนะใช่ไหม
ครับ อืม
คำนวณแล้วเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยเกิดมาอุแวะแรกเนี่ยเป็นหนี้แล้วกี่แสนบาท
อืม
แล้วต้องใช้หนี้ไปประมาณเท่าไหร่ที่นักเศรษฐศาสตร์มีการคิดคิดกันอยู่ว่าสงสัยแปดสิบเก้าสิบปีเนี่ยจะหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> และอย่างเงี้ยมันก็จะมัวแต่มาอ้างคือรัฐบาลเนี่ยมัวแต่อ้างเรื่องว่าปัญหาเรื่องม็อบมั่งเรื่องอ่ะเนี่ยก็ก็เพ่งเพ่งพินิจเดี๋ยวคุณตุ้มก็ต้องถามใช่ไหมม็อบสิบสี่ตุลาเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เอามาเป็นแต่เรื่องการเมืองมาอยู่ข้างหน้าไอ้ปัญหาที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขเนี่ยอย่างที่พี่หนูนาพูดเกริ่นๆมาเนี่ยทั้งเรื่อง
อ่า ฮะ
การหาทุจริตคอร์รัปชันนะก็เป็นเหตุผลหนึ่งใช่ไหมอ่าอันที่สองเรื่องหมิ่นสถาบันอันที่สามเรื่องปัญหาความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านในเมืองความขัดแย้งต่างๆในภาคใต้ภาคใต้เอาแค่เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยคุณตุ้ม
อืม
การสร้างความเชื่อถือศรัทธาเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากตัวผู้นำก่อนจริงไหม
อืม
อันเนี้ยการทุจริตคอร์รัปชันคุณตุ้มคุณง้วนคุณเห็นไหมข่าวข่าวที่มันขึ้นหน้าหนึ่งมาตลอดเวลาเนี่ย มันมันมัน มันมีแต่ข่าว จับทุจริตนู่นนี่นั่นใช่ไหมของหน่วยราชการบ้างแหละของคนที่เป็นรัฐมนตรีบ้างแหละของคนที่เป็นเอ่อไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเครือข่ายวงวานว่านเครือคนตระกูลเดียวกันเอ่อมีความไม่ชอบมาพากลตั้งบริษัทในค่ายทหารไปรับงานไอ้นู่นไอ้นี่คือกลายเป็นว่าถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามกับผู้มีอำนาจแล้วแล้วก็ไม่มีการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามแล้วก็โอ้โห ปราบจังพูดจังตีปี๊บจังปปชก็ใครขยันขันแข็งแต่ถ้าเป็นคนแวดล้อมใกล้ชิด ท่านผู้นำเนี่ย ดูมันไม่ทำอะไรหรือมันจะเงียบเทียบมันจะปล่อยผ่านเลยเพิกเฉยกันไป
สตันไปหน่อยอ่า
อ่าใช่ไหมคนก็แลเห็นยังไงคือจริงๆการจะสร้างความเชื่อถือศรัทธาในตัวผู้นำมันต้องเริ่มที่ตัวท่านก่อนนะคือก่อนที่จะไปพูดว่าแต่คนอื่นเขามันต้องเริ่มที่ตัวท่านเป็นตัวอย่างเขาถึงได้บอกว่ามีคำกล่าวว่า
อืม
ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนหรือว่าคำพูดหล่อๆเท่ๆสวยๆที่ท่านบอกว่า ท่านไม่เอาไม่โกงไม่กินตะลึงบาทเดียวก็ไม่เคยเอาเข้าพกเข้าออนอะไรอย่างนั้นเนี่ย
อืม
คือแต่กลายเป็นว่ารอบตัวท่านวงวานว่านเครือท่านพี่ใหญ่พี่รองอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็เลยไปถึงการกล่าวหานี่ไม่ต้องให้ยกตัวอย่างเดี๋ยวจะกลายเป็นการเป็นเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านเขาไปอภิปรายในสภานู่น
อืม
อันนี้ข่าวเราเราท่านท่านคุณตุ้มคุณง้วนท่านผู้ฟังก็คงได้แลเห็นอยู่
ครับครับ
ครับ
เอาละที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถึงจะบอกว่าอยากให้สติกับสังคมว่า
อืมอืม อ่าฮะ
เราเล็งเห็นปัญหาที่แท้จริงที่รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจเนี่ยเขาเอาหยิบยกเรื่องใดเรื่องหนึ่งมา เอาขี้โคลนมาป้ายตา ให้คนหลงมองแต่เรื่องภาพที่เขากำหนดให้มองหรือเปล่าแต่ปัญหาที่แท้จริงเห็นแล้วนะว่า ไม่ได้ขยับไม่ได้ขยื่นทำอะไรกันเพราะนั้นยังมีเวลานะเพิ่งได้ตัวรมวคลังเนี่ย
อืม
รัฐบาลควรไปปาดหน้าแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็มีแพ็กเกจแก้ไขปัญหาให้มันเป็นรูปธรรมเสียคนเนี่ยจะอดตายกันหมดนี่เข้าไตรมาสสุดท้ายแล้วคุณตุ้มคุณเห็นข่าวข่าวอยู่เนืองๆแล้วก็สะท้อนใจพี่น้องสื่อมวลชนเราเองก็หลายคนก็ตกงานถาวรไปแล้ว
ครับ
อืมอืม
นะเหมือน
ใช่
อืม
เหมือนกับหลายๆอุตสาหกรรมหลายๆกลุ่มอาชีพเพราะฉะนั้นก็กลับมาที่คำถามที่คุณตุ้มถาม
อืม
ในขณะที่การขับเคลื่อนของพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็ มันก็เป็นช่วงโอกาสพอดีของการสะสางไอ้ปัญหาที่มันหมักหมมมานานแต่เนี่ยยังถึงได้บอกว่าเพื่อไทยยังมีการขยับเนื้อขยับตัวเพื่อจะเอาตัวรอดอันนี้ก็ไม่มีอะไรเราก็คิดในมิติของการเมืองเผื่อว่าจะต้องเตรียมตัวว่าหากมีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมือง
อืม
แล้วเกิดมีจะต้องมีการเลือกตั้งเลือกตั้งถ้าขืนยังปล่อยหน้าร้านห้างร้านข้างหลังร้านเละเทะตุ้มเป๊ะพนักงานผู้จัดการ ซี อี โอ ต่างคนต่างแบ่งก๊กแบ่งเราแบ่งแผนก เป็นใหญ่เป็นโต
อ่า
ทะเลาะกันไม่สามารถนำยุทธศาสตร์พรรคให้ไปเป็นตัวเลือกให้ประชาชนได้ก็ก็แพ้อยู่ดีขนาดคราวที่แล้วชนะเลือกตั้งเป็นระดับหนึ่งยังแพ้ไม่ได้เป็นรัฐบาลเลย
อืม
ครับอืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคราวนี้ ไม่ ไม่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 
ไม่ชนะเลือกตั้งอืม
แก้ไขอะไรต่ออะไรหรือว่าไม่ดันอันนี้ก็คือต้องดันเต็มที่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นการพูดภายใต้ความหวังว่าไม่ถูกหลอกว่าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
หรือไอ้เรื่องระบบการเลือกตั้ง
อืม
แก้บัตรเขย่งเกงกอยที่มันเป็นปัญหา อย่างชัดแจ้งอันเนี้ยนะ
ครับ
อืม
เอออาจจะ ไม่เนี่ยตอนนี้เขาอาจจะมีดีลพิเศษอะไรกันอยู่อย่างที่ว่าเนี่ย
อืม
เออให้มีการยอมยอมแก้ไขรัฐธรรมนูญสักเล็กน้อย แล้วก็พอให้ผ่อนคลายกติกาที่มันพิสดารพิกลพิการเนี่ยให้มันกลับมาเป็นผู้เป็นคนหน่อย ให้มัน
อืม
ให้มันเป็นกติกาที่พอเรียกว่าพอรับได้อะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่เป็นกติกาที่มันเออเขียนกันเอาไว้แล้วก็ เอาเปรียบแบบเยอะแยะไปหมดมันก็ไม่แฟร์ให้มันเป็น fair play ลงมาหน่อยนึง และทีนี้
อืม
ในแง่ของการที่จะต้องจัดทัพจัดอะไรกันใหม่ก็ ก็แปลกดีนะเพราะว่า การเมืองสมัยเนี่ยมันพิสดารพันลึกคุณตุ้ม
อืม
ครับ
นอกจากการเดี๋ยวนี้พลิกขั้วก็ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบเดิมๆที่ว่าเอ่อ
ไปหนุนแบบชัดเจนอ่า
ยุบพรรค ไปอยู่อย่างชัดเจนไอ้ประเภทฝากเลี้ยงเนี่ย
อืม
เป็นปรสิตเนี่ย เออ มือไม้ของคนฝั่งกนู้น
อ่า
เออสามารถยื่นยาวมามีอิทธิพลชี้นิ้วได้ว่าเออเอาคนเนี้ยอยู่ในกรรมการบริหารพรรคดีกว่า
อืม
ผมสะดวกใจเออสบายใจที่จะพูดคุยประสานงานกันได้
อื
อ่า
ม
อย่างคนบางคนเนี่ยเออหัวหน้าพรรคคนเก่าที่ลาออกไปเนี่ยแหมคนข้างนอกก็คิดว่าเป็นตัว เป็นนอมินีเป็นอะไรของเอ่อ เอ่อบิ๊กบิ๊กในนั้นนะนะ
อ่า
หนึ่งหนึ่งเฮียสองเจ๊ สามเจหนึ่งหญิงอะไรเนี่ยนะก็ก็ก็ไปไปตามข่าวเออนะแต่นี่มันก็แปลกตรงที่ว่าเอ๊ะมีบอกว่ามีพี่ใหญ่ของค่ายหนึ่งเนี่ยสามารถ
อ่า
request ได้เลยนะคุณตุ้มบอกเอาคนนี้ดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยนะสนิทชิดเชื้อกับคนนามสกุลเดียวกันเป็นเพื่อนของน้องชายเขาอะพูดจากันรู้เรื่อง
อ๋อ
อ่าแล้วก็ส่วน นายทหารคนหนึ่งที่ต้องลาออกไปด้วยนะเลขาธิการอ่ะก็ปรากฏว่าเอ๊ะทำไปทำมาเกิดมี พ่อค้าวานิชเจ้าสัวใหญ่เกิดมามีอิทธิพลทางการเมืองในการจิ้มได้ด้วยว่าเออเอาอันนี้ไว้เพราะว่า
อืม
สามารถประสานงานกันในสภาได้ เอ๊ะเพราะฉะนั้น
โอ้โห
อืม
หลังการเลือกตั้งนี่อาจจะมีอะไรวับวับแวมแวมไอ้ที่ว่ารัฐบาลแห่งชาติหน้าที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ออกมา ดักคอเอาไว้เนี่ย
อาจจะเป็นชาติ
อ่าฮะ
มันอาจ
นี้ไง
อาจจะเป็นชาตินี้แต่ไม่ใช่รัฐบาลแห่งชาติไงคุณแต่อาจจะเป็น มันอาจจะเป็นมิติของการจุดประกายนำไปสู่การเมืองสองขั้วพรรคใหญ่เกิดจับมือกันเป็น
อื
จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ไปว่าเขาไม่ได้นะถ้าเกิดเขามาโดยการเลือกตั้งแล้วเขาเกิดตกลงกันได้ว่า
ม
อืม
ฉันจับสองพรรคใหญ่เออ
อืม
แล้วที่เหลือก็เป็นฝ่ายค้านไปประชาธิปัตย์นี่ต้องก้นร้อนเลยนะ ต้องปรับยุทธศาสตร์แล้วนะว่า ดีไม่ดีเดี๋ยวจะตกขบวน
อืม
อันเนี้ยมันก็ดูว่า พิสดารพันลึกมีโอกาสมีเวลาต้องมาเจรไนให้ฟังแต่
อ่า
อืม
นี้ว่าคนข้างนอกแลไม่เห็นหรอกว่าเดี๋ยวนี้กลุ่มทุนสามานเนี่ยมันสามารถยื่นไม้ยื่นมือเข้าไปแทรกแซง ไอ้เรื่องของการแบ่งโควต้าแบ่งเค้กกันที่เคยพูดนะว่าไอ้ค่ายนี้ มันคุมกระทรวงที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมนู่นนี่นั่นค่ายนี้เกี่ยวกับสัมปทานมิตรค่ายนี้เกี่ยวกับคมนาคมแล้วก็ค่ายหนึ่งเกี่ยวกับ ธุรกิจพลังงานไฟฟ้าไฟฟ้าอะไรเนี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเดี๋ยวนี้มันอาจจะเกิดกิจกรรม แทรกซึมแล้วก็เทคโอเวอร์พรรคการเมืองกันแล้วด้วยซ้ำไปแบบ take course ด้วยนะไม่ใช่คือข้ามพรรคข้ามขั้วเนี่ยคุณพิสดารพันลึกจริงๆนะคุณตุ้มเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าประชาชนเนี่ยถ้าตามเขาไม่ทันในเรื่องของกลเกมทางการเมืองเนี่ยก็หันมาสนใจกับปัญหาแบบเป็น
เออ
รูปธรรมอย่างที่พี่หนูนาบอกเถอะกลับไปเตือนสติตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้เงินในกระเป๋ามีไหมเฮ้ยวันนี้เปิดหม้อข้าวดูซิว่ามีข้าวสารจะกรอกหม้อจะกินจะอะไรกันไหมจะได้ไปกระตุ้นเตือนให้รัฐบาลให้พี่รัฐบาลพี่นายกเขามาทำหน้าที่ของตัวเองจริงๆจังๆสักทีอย่าไปหลงติดอยู่กับวังวนของเกมการเมืองเกมการช่วงชิงการเข้าสู่อำนาจอะไรเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณตุ้มยังจะมีคำถามอะไรต่อเนื่องมาก็เชิญเลย
ก็คงเป็นช่วงสามนาทีสุดท้ายครับพี่นาก็คือในภาพรวมสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือน อ่าประเด็นม็อบมันก็จะซาซาลงไปนะมันเพราะว่ามันก็จะรอ
ครับ
วันที่สิบเก้าตุลาใช่ไหมฮะ
สิบสี่ตุลา
อ่า
อ่าแล้วก็สิบสี่เนี่ยก็คือจะจะเป็นประเด็นที่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์อยู่
แล้วก็ดูเงื่อนไขแก้รัฐธรรมนูญ อืม
ก็เอาละในเมื่อว่ามีการไปอ้างเรื่องว่าการขับเคลื่อนของพรรคเพื่อไทยแล้วมีบริบทแปลกๆของหญิงพจมานดามพงษ์อะไรเนี่ย
เออ
อ่า
ก็อาส่วนหนึ่งก็อาจจะมีแนวร่วมที่เป็นเสื้อแดงมวลชนคนเสื้อแดงที่เคารพนิยม ในตัวของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็อาจ
ครับ
อืม
จะ เบาบางลงไปบ้างแต่เชื่อเถอะว่าพลังนักศึกษาเขาก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขามอง
อื ม ครับ
ข้ามเชิงโครงสร้างของพรรคการเมืองไปแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวคุณทักษิณ
อืมอืมอืม
หรือว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
ด้วยซ้ำไปเนี่ยเขารู้ว่าพรรคการเมืองเอางี้ค่ะในบรรดาการเมืองหลายแหล่เนี่ยมันก็มองแต่เรื่องของการเข้าสู่อำนาจการที่จะสร้างฐานเสียง
อืม
popularity เรียก
อืม
อืม
ให้มีคะแนนไปโหวตเลือกเอาสสในสังกัดแต่ละพรรคเข้าไปในสภา
ครับ
มันก็มีอยู่แค่นั้นคือเด็กๆเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะฝากความหวังไว้กับพรรคการเมืองหรอกเขาถึงได้บอกว่าณวันนี้เขาต้องลุกขึ้นมาในการ
ครับ
อืม
เรียกร้องในการ กดดันในการจะขอมีส่วนร่วมในการดีไซน์
อื
อืม
กำหนด
ม
แนวทางเดินกำหนดรูปแบบอนาคตของตัวเขาเองไง
อ่า
เพราะเขาก็ดูเหมือนจะสิ้นหวังกับ
อืม
ผู้ใหญ่รุ่นเรา
อืมอืม
ข่าวในศตวรรษนี้ไปแล้วอ่ะ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าวันที่ สิบสี่ ตุลามันก็คือการล้อมากับเอ่อ เหตุการณ์ความรุนแรงในอดีตซึ่งบริบทมันก็ไม่ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าการเรียกร้องประชาธิปไตยในยุคปีคศสองพันยี่สิบ กับปีสองสี่เจ็ดห้า สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ย
อืม
สิ่งที่ยึดถือเป็นแม่นมั่นเหมือนกันก็คือประชาธิปไตยเท่านั้นแหละที่ต้องการให้มันแท้จริงแล้วก็ไม่มีการละเมิดสิทธิเสรีภาพแต่ม็อบเด็กเยาวชนประชาชนในยุคใหม่เนี่ยก็เพ่งไปที่เป็นประชาธิปไตยที่กินได้เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เชิงอุดมคติแบบเพียวๆหรอกเป็นประชาธิปไตยแบบกินได้ที่ว่าเนี่ยคือหมายว่ามีสิทธิเสรีภาพ
อืม อืม ครับ
ในความเป็นมนุษย์เป็นคนพอสมควร
อืม
ไม่ต้องถูกข่มขี่คุกคามยัดข้อหาเออาอะไรก็ข้อหาสารพัดสารเพแล้วก็มีเสรีภาพในการแสดงออกแบบสากลมีรัฐธรรมนูญมีกฎหมายที่เป็นธรรมต่อทุกฝ่ายนะไม่ใช่เป็นธรรมต่อฝ่ายผู้มีอำนาจแต่เพียงฝ่ายเดียว
อืม
แล้วก็มี คณะผู้บริหารที่พอจะฝากความหวังพอที่จะ วาดแผนที่ชีวิตให้เขาเห็นได้ว่าเขาจบมาเนี่ยเขาจะได้เรียนอะไรที่มันตรงกับตลาดการ อาชีพตลาดการทำมาหากิน
อืม ครับผม
มีพูดง่ายๆว่ามีอนาคตฝากไว้ได้ว่า
อ่าฮะ
ไม่ต้องตกงานเป็นเบือแบบที่เห็นอยู่ก็เท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ก็อาจจะแผ่วไปแต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมันก็จะต้อง
อืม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 
สะสมพละกำลังแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปไอ้ความรุนแรงที่จะไปผู้ใหญ่ไปเตือนผู้ใหญ่ฝ่ายที่จะเตรียมบอกว่าเด็กๆจะไปบิดเบือนประวัติศาสตร์สิบสี่ตุลาอะไรเงี้ยอันนั้นก็เวอร์วังเกินจริงไป
ครับ
ครับ
อ่า
คุณอย่าไปมองไปมองเด็กในแง่ร้ายขนาดนั้นเพราะเราก็ต้องให้โอกาสทุกฝ่ายเพราะว่าเด็กวันนี้มันก็คือพวกคุณในวันข้างหน้าก็คือคุณเหมือนกับ
อ่าหมด จะหมดเวลาครับพี่
ในเวลาวันนี้แหละอ่าเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าทุกคนต่างที่จะต้องรู้จักทำหน้าที่ของตัวเองมันไปได้ก็ลดลดการสร้างภาพการอะไรที่เอ่อมองแบบเห็นแก่ตัวกันลงแล้วมันจะมี
อ่า
อืม
ทางออกไม่ถึงทางตันหรอกคุณตุ้ม
ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าก็มาว่ากันใหม่หลังวันที่สิบสี่ตุลาดูซิว่ามันจะมีอะไรก็
ผม
ค่อยมาว่ากันอีกที